เอาวิธีการใช้งานคร่าวๆเนาะก็คือตัวนี้เป็นเมนรวม เมนรวมก็คือเราต้องทุกเทื่อเราต้องเปิดศูนย์นี่
จกความสิออก
ในกรณีเราสิเปิดเพลง
สัตว์จั่ว
ในกรณีเราสิเปิดเพลงเราต้องยูตัวนี้ขึ้นจั่งซี้ ยูขึ้นจั่งซี้เด้อ ตัวนี้ของไมค์ ไมค์นี่จะมีไมค์ซ้ายไมค์ขวาเนาะนี่ดิไมค์ซ้ายไมค์ขวามีไมค์สองตัว เราสิยูเราก็ยูขึ้น ตัวใดตัวหนึ่งมันจะถูกอยู่ไมค์ซ้ายไมค์ขวาเนี่ยยูขึ้น
บ่วงกูจะบ่ได้เอาบ่
ส่วนการปรับก็คือตัวนี้ปรับเบสปรับกลาง ตัวนี้บ่ให้กดลงเด้อซุนี้เด้อบ่ให้กดเด้อ
ใช่
ตัวนี้ต้องกดได้แต่ on คันเราบ่กดเสียงก็จะบ่ดัง นี่คือกรณีเห็นบ่ คันเราบ่กดลงเห็นบ่เสียงจะบ่จะบ่ได้เราต้องกดให้มันขึ้นสีส้มเอิ้น on ตัวนี้ on ส่วนการใช้งานของแอมป์เนาะตัวนี้น้องจะตั้งลักษณะแบบนี้ไว้เด้อเด้อมีแต่ว่าเวลาการใช้งานเปิดแอมป์ขึ้นปั๊บต้องให้เปิดแอมป์ประมาณเพียงนี้แอมป์เครื่องกลางนี้ แอมป์นี่ตัวนี้เสียงของเสียงเบส ของเสียงเบสนั่นเด้ channel หนึ่งสองดอกตู้ดุมมันเบสตัวสายสีเขียว
แต่กูนี่
เสียงกลางตัวนี้ของเสียงกลาง channel สองดอก
มึงคือทหารเพราะ
เฮามาเบิ่งด้านหลัง
เขาต้องเบิ่งตัวเอง
ด้านหลังก็คือแบบนี้ นี่ด้านหลัง
กูก็ตัว
นี่ไล่มานี่
ตัวเองตัวเอง
เฮาเฮาเฮาให้รู้ว่าอยู่เบื้องนี้ขวามือเนาะเบื้องนี้ขวามือเบื้องนี้ซ้ายมือเฮาเป็นหน้าเขาสีส้มนี่เฮาเอาไปเฮ็ดเสียงกลาง สีส้มนี่เอาไปเข้าตู้เสียงกลาง
เขาย่างเสาจะอยากรับ
สีฟ้านี่สีเขียวนี่เอาไปเข้าตู้เบสหั่นเด้มันจะมีสองเส้นเนาะหั่นเด้จะเบิ่งเบิ่งลักษณะหั่นเด้ ก็จะก็จะนำเส้นหนึ่งมาเลยเบิ่งเนาะตัวอย่างเด้เส้นหนึ่ง นำมาเลยประมาณนี้เส้นหนึ่ง นี่นำมาเส้นหนึ่งเนาะ นี่เด้เส้นหนึ่ง ถ้าเอามาเข้าเสียงกลางเฮาเห็นบ่เส้นหนึ่ง นี่เอามาเข้าเสียงกลางเฮา ถ้าเอามาเข้าตู้นี้มันมีสองเส้นเนาะเอาเข้าตู้นี้หน่วยหนึ่งมาซุบเข้านี่โลด ซุบเข้านี่โลดตู้หนึ่งเห็นบ่ปึ๊บ
อีฟอน กูใจขึ้น
เขาเอิ้นเสียงกลางตัวนี้สีส้ม
ไปกับมัน
บัดส่วนตัวนี้ยังเส้นหนึ่งคือกันอีก นี่มีสองเส้นเส้นหนึ่งตัวนี้
กินเนี่ยถ้ามึงสิกิน
ยังอีกเส้นหนึ่งตัวนี้เนาะเอาไปเข้าเสียงกลางแบบเก่าหั่นเด้ ไล่มาเลยไล่มาเลยมาเข้าเสียงกลางเส้นเก่าตัวนี้ เห็นบ่ สายตัวนี้ข่อยจะป้าไว้ให้เจ้าเลยข่อยจะหนีบข่อยจังซี่ข่อยจะแฟกคูไปมีแต่จะเอาสายสองสีส้มสองเส้นนี้มาเข้าตู้บางละหน่วย ในกรณีเสียงเบสคือกันเอามาเส้นหนึ่ง มาซุบเข้าตู้เบสหน่วยหนึ่ง มันมีสองเส้นเนาะมันมีสองเส้นทางหลังมาซุบเข้าตู้เบส อยู่นี่หน่วยหนึ่งแล้วก็จะมีสายลายจังซี่เนาะ เฮาจะมาลายจากตู้หนึ่งเนี่ยตู้หนึ่งซุบตู้ตู้นี้ ลายมาหาตู้นี้การใช้งานมันมีหยังลายเด้เด้จะลายลักษณะแบบนี้เอาเข้าสายหนึ่งลายแบบนี้ใส่ตู้เบส ตัวนั้นคือกันลายลักษณะคือกันเห็นบ่ เอามาเข้าซุบเข้าหู้นี้ เข้าหู้ใดก็ได้หรือว่าสิซุบหู้นี้จังซี่ก็ได้หรือว่าสิซุบหู้นี้ก็ได้ แล้วเฮามาลายจังซี่ก็ได้นี่ลายจังซี่ก็ได้เอามาเข้าหู้นี้ก็ได้ เพราะว่าหู้ทั้งหลังคือกันหรือว่าสิเอามาเข้าหู้นี้ก็ได้ เข้าเบื้องนี้ก็ได้ ลายมาหาเบื้องนี้ก็ได้ จะมีสองสายลักษณะแบบนี้ เห็นบ่การใช้งาน ก็คือสายสีฟ้าแม่นเอาเข้าตู้เบส เดี๋ยวเป็นจั่งซี้
จักว่าตัวเองบ่กินคือบ่ซื้อก่อน
นี่ด้านหลังการใช้งานบ่มีหยังหลายง่ายๆโทรหากันตื่มสายซุมนี้ข้อยจะบ่ได้ถอด
ผู้ดีดู
ข้อยจะม้วนม้วนเข้าทางหลังเลย จะม้วนเข้าทางหลังเลยอ่าเนาะบ่มีหยังหลายการใช้งานมีแต่เวลาปิดเปิด เวลาจะปิด เวลาจะปิดก็ให้หัวเสียงลงจั่งซี้ก่อน เวลาจะเปิดกันหัวเสียงลงทุกอย่างหัวเสียงลงก่อนมอดแอมป์นี่ก่อนแอมป์นี่ใช้มือมอดหม้องนี้ แล้วก็มาปิดสวิตช์ตัวนี้เด้มันก็จะดับลงให้เทื่อละอันเทื่อละอันเทื่อละอันเห็นบ่เพียงแต่ว่าซุบปลั๊กเลี้ยวแล้วมันได้เลยในกรณีจะเอาไปใช้งานจะก็ซุบปลั๊กนี่มันจะมีปลั๊กหนึ่งใหญ่ๆสายเดียวดอกของปลั๊กรวม
ยังไม่บ่อยากแล้วออกไป
แล้วกับซุบปลั๊กตัวนี้เข้าตัวนี้มันจะมีสายตัวนี้เขาจะถอดโดยเฉพาะมีแต่สายเดียวแหละแต่ซุบมิกเซอร์เพราะมิกเซอร์ใส่กล่องไปนี่ซุบเข้านี่มิกเซอร์ก็เปิดไปตลอด มีแต่เจ้ามาเปิดตัวนี้เด้อจะเอาไปฮอดแล้วก็เปิดตัวนี้ปึ๊บมันก็สิเปิดให้เองได้เบิ่งมันเห็นบ่อันเด้อันเด้เปิดปับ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 อันเด้ตัวนี้บ่ให้กดมีแต่มันขึ้นแดงปั๊บขึ้นเบิดแล้วเนาะทุกแรงเบิดแล้วแล้วจึงมาเปิดแอมป์แอมป์นี่ทุกเทื่อต้องได้ปิดเปิดอันเด้ได้ปิดเปิดอันเด้แอมป์ขึ้นแล้วเราก็ต่อเพลงเปิดเพลงนะครับตัวอย่างเปิดเพลงเราก็ยู่ตัวนี้ไปเกียนเครื่องนี่โลดยู่นี่เกียนเครื่องไว้ตัวนี้เป็นสายสัญญาณฟังเพลงเลยเอาซุปโทรศัพท์เลยมีโทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์ซุปแจ็คโทรศัพท์เวลาจะอะไรจะปรับจะก็ยู่อันนี้จะเบิ่ง channel ตัวนี้บ่มันต่อมาเลยเบิดสองเบิ่งมือสามสี่เนาะนี่มันอยู่สามสี่เดี๋ยวจะก็มาเบิ่งอยู่ดุมมันจะสิอยู่เห็นบ่สามสี่เห็นบ่อยู่ขึ้นอันนี้ไฟเข้าตัวนี้สัญญาณเพลงเข้าแล้วเราจึงมาคอยเปิดอยู่นี้ตัวนี้ได้เปิดสองอันเลยซ้ำกันตัวนี้ของเสียงกลางอันนี้เสียงกลางซ้ำนี้ตัวนี้ของเสียงเบสเบสเปิดซ้ำนี้เห็นบ่อ่าการใช้งานมีหยังหลายเนาะมีหยังก็ไปฮอดก็ทักหากันเติม